Shokz มีเปิด product ใหม่ 2 ตัว โคตรเจ๋งทั้งคู่โลโก้แบบเนี้ยตัว O มันสั่นฮะ อยู่ที่เยอรมันนะ เหยียบชนกูนะ พุ่งพุ่งพุ่งเข้ามาสู่หูผม แล้วเข้าไปสู่cerebrum ผม มันอยู่นี่แล้ว Shokz หลายคนรู้จักดี โลโก้นี้ขึ้นมาเลย ครับ ขึ้นมานะฮะ เปิดให้ดู เฮ้ย Shokz มีเปิด product ใหม่ 2 ตัว โคตรเจ๋งทั้งคู่ ตัวแรกก่อนเลย OpenFit 2 Plus ครับ นี่material ข้างใน เขาคิดค้น Shokz Ultra Soft Silicone ซิลิโคนแบบนุ่มนุ่มจริงว่ะ นี่ตรงนี้มันเหมือนมาร์ชเมลโล่เลยให้ดู ด้านนอกจะเป็นอย่างนี้แข็งๆหน่อย ด้านในจะนุ่มๆ OpenFit ตัวแรกเนี่ยขายดีมาก ทีมผมใช้หลายคนเลย ตัวนี้เป็นตัว 2 ละ หลักๆเลยที่มันเปลี่ยนไปใหม่ก็คือมันมี Dolby Audio มา อันนี้คือ driver ตัวใหม่ครับ 17.3 มิลลิเมตร Extra Layer Low Frequency ซึ่งมันเป็น Dual Driver ครับ มันจะได้detail ที่แบบชัดมาก มี Dual Boost Technology เข้ามานะครับ กล่องก็สวยมากครับ โอ้โห กล่องชนะเลิศมากว่ะ กล่องสวยมากนะผมเปิดอย่างนี้ให้ดู ว้าว มัง like it นี่ฮะ ให้ดู โอ้ยมีเคสให้และมีตัวนี้ให้ หล่อมากอ่ะ สวยมากครับ มีที่รองแก้วให้ด้วยเหรอวะ NFC coaster มี tote bag ให้ เฮ้ย tote bag อันนี้ชนะเลิศเลยนะ เฮ้ย ชอบอ่ะ นี่ ราคาเท่าไหร่บอกไปเซตนี้ ตัวนี้แนะนำสวยงาม ว้าว เฮ้ย มันนุ่มจริง นุ่มจริง นุ่มจริง ตัวเก่านุ่มแล้วตัวนี้นุ่มกว่า feeling ดีมากครับ เปิดมาก็ simple เลยนี่นะฮะเคส มีสายให้ในนี้ มี user guide เท่ๆ ปกติผมจะโยนพวกนี้ทิ้งไปเลยนะ แต่เวลา product อะไรที่ดีไซน์ดีๆ อย่างเงี้ยมันเจ๋งมากแล้วมันซ่อนอยู่ในฝา case cover ที่มากับเซตเซตนี้ 7,000 กว่าบาท ถือว่าคุ้มไหมใช้ได้เลยล่ะ นี่ฮะมันเป็นอย่างนี้มีกาวติดข้างใน ไม่ชอบที่ต้องมีกาว ผมชอบความที่มันแบบแนบสนิท อย่าทำนะผมทำเอง แกะกาวที่มันไม่ต้องแกะทั้งหมดอะแค่นั้นก็พอละก็โอเคครับที่ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ให้ดูความนุ่มของมันเนี่ยข้างขวามันจะมีบอกข้างตรงนี้นะฮะข้างบนเนี่ยฮะเป็นปุ่มจริงๆเห็นไหมกด play pause ออกนอกหูก็ play pause ได้ ตัวเนี้ยมันเป็นตัวอัปเกรดที่บอกมี Dolby Audio เนี่ยในอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นคนแรกที่ทำเลย มัน Open Ear ก็จริง แต่มันเสียงมันเคลียร์มาก เสียง mid tone ดี เสียงสูงก็คือโคตรดีเลยนะ มันมี Shokz Open Bass 2.0 เบสดี มันมาหนา ดูเหมือนตัวหนาเลย BOLD มันโบเสียงดีจริงๆ ตัวนี้นะครับ ต้องชมจริงว่าใส่สบายดีไซน์สวย แล้วก็เซตนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยแอปพลิเคชันก็คือใช้ได้อยู่แล้วนะครับ Shokz แต่ตัวนี้มันเป็น Shokz OpenFit 2 Plus มันมี Dolby Audio ไงซึ่งเวลาฟังแล้วมันจะแบบเหมือนจริงมากขึ้น ตัวนี้ก็จะรับ wireless charging ได้ มันมี OpenFit 2 เฉยๆก็มี มันมีหลายรุ่นก็ไปดูๆกันนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำแต่ตัวที่ผมรู้สึกตื่นเต้นและอยากลองมานาน ตัวนี้น่าเล่นมากมันอยู่นี่แล้ว มันคือ Open Dots 1 ฮะ Open Dot 1 แปลว่าอะไรวะ เปิดจุดหนึ่ง มันเป็น Open Ear True Wireless Earbud นะครับ ที่เบาเสียงไม่เป็นรองใคร ตัว Shokz OpenDots One ตัวนี้ก็จะมี Dolby Audio เหมือนกันครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ ว้า first look โอเค น่าสนใจ ข้างบนมีโลโก้ Shokz เงา ด้าน ด้านเงา เปิดขึ้นมา โอ้โห นี่ฮะ ตูดเป็น USB-C นะครับ เดี๋ยวเชื่อมก่อน เจอเลยเนี่ย Open Dot 1 by Shokz นะครับ นี่อันเนี้ยเอาไว้ใกล้ ๆ หู นี่ 2 จุดเนี่ยเป็นตัวชาร์จ โอ้ เวลาที่ใส่ทุกครั้งจะมีปึ้ง ๆ นะฮะ ราคา 6,690 บาท สมราคามาก มีสีขาว สีดำ เรียกพี่ทีตรงนั้นดี
พี่มังครับ พี่มังครับ
เสียงที่ผมได้ยินน้องๆพูดจากหลายทิศทางอะเข้ามาสู่หูผมแล้วเข้าไปสู่ cerebrum ผมเนี่ยโดยที่ไม่มี drop เลย ข้อดีของหูฟังประเภทนี้คือน้องๆพูดเลยมาเนี่ยอาจจะ 99.9 ก็ได้ 99%เสียงเข้ามาได้ยินเหมือนไม่ใส่หูฟังเหมือนมีอะไรบังแค่0.1%อยู่ที่เยอรมันนะเดินอยู่กลางถนนถ้าใส่หูฟังทั่วไปเนี่ยผมจะกลัวตายมากๆเลยนะนี่คือแบบว่าไม่กลัวนะฮะเพราะว่าเราหูฟัง open ear จะข้ามถนนนี้นี่ได้ยินเสียงรถมาชัดเจนมากรู้สึกปลอดภัยมากรถมาข้างหลังเนี่ยได้ยินเสียงฟังคอนเทนต์ไปด้วยอย่าชนกูนะบนเครื่องบินใช้ไม่ได้นะฮะมันตัดเสียงไม่ได้แต่ opendots one เนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดทำงานแบบ seamlessly ไม่มีใครกวนออกกำลังกาย outdoor activity ที่ต้องการฟังเสียงรู้ว่ารอบมีอะไรอยู่ตัวนี้คือโคตรเหมาะแน่นอนครับบางคนอยากปลีกวิเวกก็ไม่เหมาะไงแต่บางคนที่ทำ activity ข้างนอกใช้หูฟังพวกนี้ open ear เนี่ยมันก็คือ working seamlessly ไม่ต้องมาอะไรนะอะไรนะเธอพูดอะไรนะเสียงมันก็กวนข้างนอกนะเดี๋ยวผมเปิดดังสุดให้ดู เข้าไมค์นิดนึง อันนี้คือดังสุดผมนี่คือได้ยินดังมาก อยู่ตรงหูเนี่ยได้ยินแบบ 100%นะ แต่ผมให้ดูว่าเนี่ยยื่นไปใกล้ๆเห็นไหม เห็นป่ะ มันกันเสียงกระจายได้ดีมากครับ แม้จะไปจ่อตรงไมค์เนี่ย มันยังแทบไม่ได้ยินเลย นอกจากเอามาสัมผัสตรงนี้ตรงหู นี่มันจ่อหูนะได้ยินไหมเนี่ย แต่เปิดดังและเสียงไม่แตก ถือว่าเป็น top tier ของหูฟังประเภทนี้เลย อยู่ในเลาส์เนี่ยถ้าไม่ใส่อะไม่ได้ยินเสียงฮะ อันนี้ได้ยินสบาย แต่อย่างอื่นเนี่ยมันก็เป็นหูฟังหนึ่งที่คนออกกำลังกายชอบใช้กันเนี่ยมันโอ้มันไม่หลุดมันไม่ทางหลุดครับ มันมีความแบบแข็งและนิ่มเป็น material ที่ดีมาก ถ้าคนชอบใส่แว่นเนี่ยใส่แว่นก็ไม่โดน น้ำหนักเบามัน 6.5 กรัมนะฮะเคสถอดมานี่คือเบามากแทบไม่มีน้ำหนักเลย ความใหญ่ก็เนี่ยฮะข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ปุ่ม pairing แต่เสียงมันค่อนข้างดีมากใส่สบายทีเดียว Shokz เขาเป็น expert เรื่องนี้อยู่แล้วคือตัวนี้มันเป็น dual driver นะเป็น driver 2 อัน dual driver เลยประมาณ 16มิลลิเมตรเบสมันแบบมันมี texture เหมือนกันมันไม่ใช่แค่เสียงดังนะมันมีแบบ เทคโนโลยีที่ผมชอบในตัวพวกนี้เขาเรียกว่า for your ears only Shokz Direct Pitch เวลาผมเข้าไปใกล้ด้วยกันเขาดีไซน์มาเพื่อยิงเข้าไปในหูเท่านั้น มันไม่ใช่แค่ speaker ให้มันดังอะเดี๋ยวทำ CG เพิ่มให้ดู มันเสียงมันจะพุ่งเข้าไปในหูพุ่งพุ่งพุ่งเข้าไปในหูแบบนี้ มันจะปกป้องพวกการรั่วของเสียงครับ sound leakage ต่างๆเนี่ยมันจะน้อยมาก ถ้ามาจ่อตรงหูได้ยินครับ แต่เนี้ยนั่งไกลๆยังไม่ทันได้ยินว่าคุยอะไร ฟังเพลงอะไรแทบจะไม่รู้เรื่องเลย ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Shokz เลยไอ้ที่เทคโนโลยี direct pitch เนี่ยเขาเป็นเจ้าแรกๆที่ทำนะครับมีสีก็คือ 2 สีแบบนี้ชอบดำมากกว่าผู้หญิงก็น่าจะชอบสีอ่อนนะครับอันนึงถ้าทำไม่ได้จะไม่ชอบชาร์จ wireless charging ได้ ถ้าชาร์จครั้งหนึ่งเล่นเพลงได้ 10 ชั่วโมง เข้าเคสไปด้วยก็ 40 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเกิดอ้าวจะไปออกกำลังกายลืมชาร์จเหรอ ชาร์จ 10 นาทีนะปุ๊บ ออกกำลังกายได้ 2 ชั่วโมง นี่เป็นใส่ก็ง่ายๆครับ ใส่กลับก็คือตึ๊บเป็นแม่เหล็กไม่ตกง่ายๆ ปิดแค่นี้ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกใส่ง่าย ให้ดูแบบไม่ต้องคัดหยิบปุ๊บใส่เลยอย่างนี้สะบัดไม่หลุดอยู่แล้วนะฮะพวกนี้ถ้าตบโดนหลุดแน่นอนเคย test ซะมันไม่มีข้างซ้ายข้างขวาเลยนะคุณจะใส่สลับด้านไหนก็ได้ เวลาผมจะควบคุมนะ ผมใส่เข้าไปปุ๊บ ผมกดตรงกลางเขาเรียกว่า joint arc เนี่ยปึ๊บเนี่ย double tap เจ๋งดีนะ เฮ้ย มัน double tap ตรงนี้ play pause ตรงนี้เลย กดตรงข้อต่อไม่ต้องมานั่งหาปุ่ม หรือคุณจะแตะเบาๆตรง battery compartment นี่ในแบตเตอรี่คือข้างหลังนี่ฮะ play pause ได้เหมือนกันแตะเบาๆปิ๊บปิ๊บแค่นั้นแตะตรงนี้ก็ได้ข้างหลังก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลย IP54 water resistant กันน้ำฝนตกเบาๆเหงื่อสบายบือ อันนึงที่มันเป็น standard แล้วนะ multi point pairing สามารถที่จะเชื่อม two device พร้อมกันนะ ต่อ iPad กับ iPhone หรือ Android device เนี่ยมันคือเชื่อมพร้อมกันเลย และใน Shokz Application เองนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ปรับได้เยอะมาก ไปลองเล่นกันดู เทปนี้ไม่นานมาก เพราะว่า Product Shokz รู้อยู่แล้วว่าโลโก้แบบเนี้ย ตัว O มันสั่นฮะ
สับไข่ด้วยนะครับ รู้สึกเสียวแทนเลยสับไข่